นั่นไงเจอละ เลิกเรียนมาไม่เปลี่ยนชุดเลยเนี่ยโอ้ย เด็กๆนี่ทำอะไรกันเนี่ยมันเล่นดินดินก็สกปรกนะเนี่ยเป็นดินขยะไม่ดีเลยเข้ามาถมที่เนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเล่นอะไรกันครับเนี่ย
เล่นอันนี้ค่ะดิน
ไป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 นั่งก่อนเดี๋ยวขอถามหน่อยสิเรื่องเมื่อวานเป็นยังไงบ้างไปขอโทษขอโทษเรื่องไปไปนั่งไปนั่งออมเล็ตเฌอเบ็ทไป มาเล่นดินเล่นทรายกันตรงนี้เนี่ยมีขยะเต็มเลยไปถามเด็กๆดีกว่าว่าเรื่องของพี่ท็อปเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะครับเมื่อวานก็มีประเด็นไวรัลดราม่านะครับก็เรื่องที่อะไรครับเมื่อวาน
อืมพี่ท็อปค่ะ
น้อง พี่ท็อป เมื่อวานก็น้องเฌอเบ็ทนะครับเด็กอนุบาลสองนะไปทำอะไรพี่ท็อป เอาไม้บรรทัดไปแย่ตาเขาร้องไห้ใช่ไหมแล้ววันนี้ออมเล็ตไปเจอเพื่อนเพื่อนไหมพี่ท็อปนี่ก็คือเพื่อนร่วมห้องออมเล็ตนะ
ใช่
แล้วออมเล็ตบอกเขาว่าอะไร
บอกเขาว่าเราขอโทษแทนน้องด้วยนะ
อ๋อบอกขอโทษแทนน้องด้วยนะแล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรน้องยังเด็กอยู่
โอ้เขาเข้าใจน้องเฌอเบ็ทเหรอ แล้ววันนี้ตอนเย็นเจอเขาไหมน้องเฌอเบ็ท
ไม่เจอค่ะ ไม่เจอเขาน่าจะกลับบ้านก่อน
เขากลับบ้านก่อนหรือว่าเขากลัวไม่กล้า <laughs> ไม่กล้ามาอยู่ใกล้ออมเล็ตแล้วมั้ง
ไม่เขาอยู่ใกล้ออมเล็ตตอนที่ลูกออมเล็ตออมเล็ตคุยกับเขาอะ
อ๋อพ่อเอ็มก็ฝากขอโทษพี่ท็อปด้วยนะครับที่น้องเฌอเบ็ทไปแบบว่าทำร้ายร่างกายกันนะการทำร้ายร่างกายคนอื่นไม่ดีนะคะน้องเฌอเบ็ทน้องเฌอเบ็ทถ้าน้องเฌอเบ็ทเจอพี่ท็อปน้องเฌอเบ็ทจำหน้าพี่ท็อปได้ไหม
หน้าพี่ท็อปจะเหมือน
น้องเฌอเบ็ทจำหน้าพี่ท็อปได้ไหมคะ
หน้าพี่ท็อปจะเหมือนคนอังกฤษ
จำ โอ้ยเหมือนฝรั่งเลยเหรอแล้วถ้าเจอพี่ท็อปน้องเฌอเบ็ทจะขอโทษไหม ขอโทษยังไงลองพนมมือให้ดูที่ที่แม่อูสอนมาว่า
ขอโทษค่ะ
อ่าน้องเฌอเบ็ท ก็โดนสั่งสอนไปเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้ตีเขานะเพราะว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าช่วยช่วยสั่งสอนน้องเฌอเบ็ทกันหลายคนมากเลยนะก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามาบางคนก็บอกว่าไม่ต้องตีน้องเฌอเบ็ทนะแค่ขู่ก็พอน้องยังเด็กอยู่แล้วน้องอย่าทำอีกนะคะมันไม่ดีนะไม่ใช่แค่กับพี่ท็อปนะกับทุกคนนะเราไม่ทำร้ายร่างกายคนอื่นไม่ละเมิดสิทธิคนอื่นนะคะ โอเคไหม
Okay.
ค่ะ
โอเคไหม แล้ว อ่ะไหนรักกันโชว์หน่อยดิพี่น้องอ่ะขอหอมก่อนต้องขอก่อนนะถ้าเราจะหอมใครป๊าป๊าหอมออมเล็ตป๊าป๊าหอมเฌอเบ็ทป๊าป๊าก็จะขอก่อนเพราะว่าเป็นร่างกายเป็นสิทธิของเราอ่ะอ่ะบอกพี่ออมเล็ตหนูขอหอมหน่อยค่ะ
นี่หนึ่งคนน้อยนะคะ
อ่าหอมหอมตรงอ่ะพี่ให้หอมตรงไหนบอกก่อน
แล้วแก้ว
อ่ะพี่ให้หอมตรงไหน
ตรงนี้
อ่าพี่ออมเล็ตไม่ให้หอมก็ให้หอมมืออ่ะ อันนี้นะครับแสดงว่าพี่ออมเล็ตเขาไม่รักน้องนะครับผมให้น้องหอมอ่ะ
ลาก็เราดูปากน้องก่อนดี
อ่ะขอขอ ขอขอขอ ขอน้องหอมหน่อย
โอ๊ย
อ่ะลองขอน้องหอมหน่อย เห็นไหม
เดี๋ยวจะ
เนี่ยคือน้องคือพี่ออมเล็ตเขาก็จะรังเกียจน้องนะครับเขาก็ไม่เขาก็ไม่รักน้องเหมือนกันเนี่ยเขารักแต่น้องคนอื่นเห็นไหมเห็นไหมตัวเองจริงๆแล้วก็ไม่รักน้องเนี่ยเพราะเอ็มถ่ายสดๆเลยเนี่ย
เป็ดน้องไอลีกับน้องไอดี้
เออเห็นไหม เฌอเบ็ทพูดเลยว่ารักแต่น้องไอรินกับน้องไอริสดูดิน่าน้อยใจจังเลยเนาะมีน้องทั้งคนไม่รัก
ก็น้องยัง
ไหนดูดิปากน้องสกปรกเหรอไหนเขาดู
น้องยังอันนี้
น้องเพิ่งกินขนมมาก็ดูดิปากน้องก็ไม่ได้สกปรกนะดูดิแก้มนวลๆแน่หน้าหอมไหมโอ้หน้าหอมไหมโอ้ยหน้าหอมมา โอ้ดูดินี่หน้าหอมไหมขอหอมหน่อยได้ไหมให้หอมตรงไหน
เก่ง
แก้มนะ ตรงไหนอีก สองข้างเลยนะ ตรงไหนอีก พอยัง นี่
ตอนนี้
อืม
จะค่ะ
โอเคขอหอมออมเล็ตบ้างได้ไหม
ได้ค่ะ
เฮ้ยมันรักลูกเท่ากันจะตายขอหอมหน่อยนะพี่ออมเล็ต
ตรงนี้
ขอหอมตรงให้หอมตรงไหน
ตรงนี้
อ่ะหอม ตรงไหนอีก
ตรงนี้
ตรงไหนอีก
ตรง นี้
พอยัง
พอแล้
โอเค
ว
เห็นไหมเลยนะเดี๋ยวไปดูฝีมือน้องเฌอเบ็ทถ่ายก่อนก็โอเคนะครับก็ประเด็นเมื่อวานก็เดี๋ยวก็อยากจะมีโอกาสอีกครั้งนึงก็อยากนะออมเล็ตถ้าถ้ามีโอกาสออมเล็ตถ้ามีโอกาสก็ถ้าน้องเจอพี่ท็อปออมเล็ตก็ให้น้องไปขอโทษพี่ท็อปทีนะรู้ไหม รู้ไหมคะเราต้องรักน้องมากๆเราไม่ค่อยรักน้องรู้ไหมไปไปเล่นดินเล่นอะไรก็เล่นไปแต่อย่าไปอย่าไปจับอะเล่นเดินเดินไป อย่าไปจับมันสกปรกอะอันนี้ใครทำกระบองอะไรไว้อะ
เนี่ยดูพ่อเอ็มดูนะ
ฮะ มันใครทำกระบองอะไรไว้อะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเข้าใกล้นะเดี๋ยวมันเวียงใส่ตานะเฌอเบ็ท อุ้ยมันเป็นแบบว่าดินที่ไม่ค่อยดีเขาเอามาถมตรงนู้นเขาก็ถมนะออมเล็ตพาไปดูตรงนู้นหน่อยได้ไหมว่าเขาถมอะไรไปตรงนู้นเขาถมไปถึงไหนแล้วเพราะว่าที่ในสวนหมู่บ้านเรามันประมาณสี่ห้าปีแล้วนะครับมันก็เริ่มทรุดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปเดินไปดูตรงนู้นกัน
ต้องขอใจคิดได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเพิ่มถ่ายเองค่ะไปไปเดินไปเร็ว ออมเล็ตออมเล็ตออมเล็ตมีเพื่อนด้วยออมเล็ตออมเล็ตทิ้งอันนี้ไปก่อนทิ้งไปก่อนมันเป็นอาวุธมันเป็นอาวุธ เอาเก็บไว้เดี๋ยวให้เขามาเก็บไปเร็วออมเล็ต
เอา
ออมเล็ตรู้จักเขาไหมอะ
รู้จัก
ใครอะ
ก็น้ำขิงมา
อ๋อเพื่อนเหรอ
เอ่อ
อ๋อไป
มารีน่าพี่วุ้นเส้น
ไป เดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับว่าเขาถมที่ไปถึงไหนแล้วนะดูสิเขาคงถมเสร็จแล้วเขารอให้ฝนตกนะครับเพื่อเขาจะปูหญ้าใหม่นะแต่พ่อเอ็มว่ามัน มันเป็นดินที่ไม่ค่อยดีก็เลยไม่อยากให้เด็กๆเล่นนะมันทีมันมีเศษแก้วด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีมารีน่าสวัสดีพี่วุ้นเส้นสวัสดีทุกคนครับ ก็โอเคนะครับก็ได้ข้อสรุปประมาณนี้ครับวันนี้วันศุกร์ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมทำการบ้านเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับตั้งใจเรียนนะครับส่วนพรุ่งนี้ใครที่อยู่แถวนนทบุรีงามวงวานก็ไปเจอออมเล็ตได้ที่ห้างเดอะมอลล์งามวงวานนะครับไปที่งาน Sylvanian Family นะครับเป็นงานมีสินค้าลดราคามากมายนะครับเจอกับออมเล็ตแล้วก็เฌอเบ็ทได้ที่งานครับคลิปนี้พ่อเอ็มแล้วก็ออมเล็ตขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ